พัฒนาการทารกในครรภ์ 6 เดือน เริ่มได้ยินเสียง คุณพ่อคุณแม่รีบคุยกับเขาเลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย การตั้งครรภ์เดือนที่ หก เข้าสู่ไตรมาสสองของการตั้งครรภ์แล้ว ช่วงนี้พัฒนาการทารกมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง พัฒนาการของทารกในครรภ์ ขนาดของทารกในครรภ์เดือนที่ หก หรือราวสัปดาห์ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ทารกในครรภ์จะเริ่มโตขึ้นมา มีขนาดเท่าลูกแตงโม หรือประมาณ สามสิบหก เซนติเมตร หนักประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม เรามาดูพัฒนาการทารกในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ ทารกในครรภ์ขยับตัวรุนแรงขึ้น หูด้านในพัฒนาสมบูรณ์เต็มที่แล้ว สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมปอดในการทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซ เริ่มมีการสร้างสารลดแรงตึงผิว ทำให้ปอดทำงานได้ดี เมื่อทารกในครรภ์คลอดออกมา พัฒนาการทารกสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ทารกในครรภ์มีช่วงพักผ่อนและช่วงตื่น ทารกในครรภ์เริ่มได้ยินเสียงคุณ หรือหากเสียงจากภายนอก สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ดวงตายังปิดอยู่ แต่ใกล้จะเปิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ผิวและร่างกายยังดูยับย่นไม่เรียบ น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องไปจนอีก สิบสี่ สัปดาห์จนกว่าจะคลอด พัฒนาการทารกในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ทารกในครรภ์มีลักษณะคล้ายเมื่อแรกคลอด เพียงแต่ยังตัวเล็กกว่ามาก อวัยวะภายใน ปอด ตับ และระบบภูมิคุ้มกัน ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ หากมีความจำเป็นคลอดออกมาตอนนี้ ทารกก็มีโอกาสรอดชีวิตสูง ช่วงนี้ทารกในครรภ์จะเริ่มจำเสียงพ่อแม่ หากพูดคุยกับเขาบ่อยๆ แต่ในช่วงนี้เสียงอาจจะยังไม่ค่อยชัด เพราะหูของเขาถูกปกคลุมด้วยไขหุ้มทารกอยู่ เทคนิคการดูแลแม่ท้องอายุครรภ์ หก เดือน ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ กลุ่มเสี่ยงควรตรวจกลูโคสป้องกันเบาหวาน เพราะการตั้งครรภ์สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด คุณแม่ตั้งครรภ์มีความเสี่ยงกับเบาหวาน อาจต้องเข้ารับการตรวจกลูโคสวัดระดับน้ำตาลในเลือด โดยปกติแล้ว คุณหมอจะตรวจปัสสาวะดูปริมาณกลูโคส และคุณหมอจะนัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก เพราะเด็กที่เกิดจากคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เป็นเบาหวาน อาจมีความผิดปกติได้ ซึ่งการดูแลตัวเองเมื่อมีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานมีดังนี้ หนึ่ง คุณแม่ตั้งครรภ์ควรลดอาหารประเภทแป้งน้ำตาลหรือไขมัน ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมหวาน น้ำอัดลม หรือแม้แต่ผลไม้ที่มีรสหวาน อันนี้งดได้งดก่อนเลยนะครับ สอง เมื่อคุณหมอนัดต้องไปตามนัดอย่างเคร่งครัด คุณหมอนะครับ จะดูความผิดปกติต่างๆของร่างกาย ตรวจเช็คระดับน้ำตาลให้เรื่อยๆนะครับ คุณแม่ที่เป็นเบาหวานอาจจะต้องกลืนน้ำตาล อาจตรวจเป็น โอ จี จี ที หรือ จี จี ที เพราะฉะนั้นต้องไปพบแพทย์ตรงตามนัดทุกครั้ง สาม นับครั้งที่ลูกดิ้นอย่างสม่ำเสมอ ถ้าลูกดิ้นน้อยลง ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วน เพราะว่าการดิ้นน้อยลงเป็นการบ่งบอกว่าทารกในครรภ์ไม่ปกตินั่นเองครับ เน้นย้ำนะครับ อันนี้ซีเรียสมากๆนะครับ ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วน หากยังควบคุมอาหารแล้ว ระดับน้ำตาลยังสูงอยู่ อาจต้องได้รับการฉีดอินซูลิน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทั้งนี้แพทย์จะเป็นผู้พิจารณา คุณแม่ที่มีกรรมพันธุ์ มีญาติพี่น้องที่เป็นเบาหวาน ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ อาหารการกินมีผลมากครับ ถึงตอนนี้เราผ่านเกินครึ่งทางมาแล้ว คงใจจดใจจ่อที่จะได้เจอลูกน้อย ทาง Family Man คุณพ่อมือใหม่ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ที่ให้คุณแม่ได้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลย ยินดีที่จะให้ข้อมูลนำมาแชร์กันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ